สวัสดีครับ Anews Time นำทุกท่านมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการจ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งและโควิด สิบเก้า ล่าสุดนะครับวันนี้ ทาง สถานีโทรทัศน์กรมประชาสัมพันธ์ได้มีการแพร่ภาพการสัมภาษณ์รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ทางด้านผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับตามภาพคือนายอภิรมย์สุขประเสริฐเป็นผู้จัดการธนาคารธกสได้มีการร่วมกันให้ข้อมูลเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเกษตรกรนะครับว่า ตอนนี้มีผู้ที่ผ่านเกณฑ์พร้อมที่จะได้รับเงินโอนจากเกษตรจากธกสเนี่ย ทาง ช่องซ้ายมือด้านล่างนะครับช่องซ้ายมือด้านล่างสามล้านสามแสน กว่าคน นะครับกลุ่มนี้จะได้รับการโอนเงินไล่กันตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปนะครับผู้จัดการธนาคารธกสแจ้งแล้วนะครับจะเริ่มทยอยโอนตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปก็คือหลังเที่ยงคืนไปนั่นแหละครับก็เป็นวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะครับและการโอนนี้จะโอนได้เพียงแค่วันละหนึ่งล้านคนเท่านั้นนะครับหนึ่งล้านคน และการโอนนะครับทางด้านผู้จัดการธนาคารธกสแจ้งว่าจะเป็นการโอนแบบกระจายนะครับไม่ได้กระจุกเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันตกภาคใต้นะครับจะเป็นการกระจายทุกๆอำเภอทั่วประเทศให้ได้รับเงินแบบเกลี่ยๆกันไปนะครับคนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงกันจะได้มาไม่มาถามว่าฉันเธอได้ทำไมฉันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับเริ่มตั้งแต่ คืนนี้เป็นต้นไปนะครับหลังเที่ยงคืนเข้าสู่วันที่สิบห้าพฤษภาคมวันละหนึ่งล้านคน จำนวนสามล้านกว่าคนที่ได้รับการคัดกรองเรียบร้อยเนี่ยก็เตรียมตัวรับเงินนะครับและหลังจากนั้นนะครับผู้จัดการธนาคารธกสยังกล่าวอีกว่า อีกหนึ่งล้านถัดไปก็จะไปโอนกันในช่วงคืนของวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดนะครับคืนวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่สิบแปดนั่นเองนะครับก็อีกหนึ่งล้านคนแล้วก็เช้าคืนวันจันทร์ เข้าสู่เช้าวันอังคารก็จะอีกหนึ่งล้านคนทยอยไปซึ่งจำนวนของกลุ่มที่พร้อมจะโอนเงินเนี่ยนะครับก็จะมีการเพิ่มยอดเข้ามาเรื่อยๆจากทางด้านกลุ่มขวามือเห็นไหมครับกลุ่มขวามืออีกสามล้านสี่แสนกว่าคนนั่นน่ะก็จะถ้าใครผ่านเกณฑ์ก็จะย้ายจำนวนมาอยู่ทางช่องซ้ายมือนี้ก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับนี่เป็นข้อมูลที่ ผมได้นำมาฝากนะครับจากการ ให้สัมภาษณ์ของผู้จัดการธนาคารธกสแล้วก็รองปลัดกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ นะครับซึ่งจำนวนเป้าหมายทั้งสิ้นในโครงการมาตรการเยียวยาเกษตรกรเนี่ยนะครับมีเป้าหมายคือไม่เกินสิบล้านคนนะครับไม่เกินสิบล้านคนนะ แล้วก็ สำหรับกลุ่มที่ ไม่มีบัญชีธนาคารธกสนะครับ กลุ่มที่ไม่มีบัญชีธนาคารธกส แต่ว่ามีชื่อเป็นเกษตรกรด้วยนะครับ ท่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ตอนนี้ท่านสามารถเข้าไปแจ้งช่องทางการรับเงินว่าท่านจะให้ธกสเนี่ยเขาโอนไปเข้าบัญชีไหนได้แล้วนะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มสีเขียวนะครับ ไปแจ้งว่าท่านจะให้เขาโอนไปที่บัญชีอะไร ตอนนี้มีคนที่เข้าไปแจ้งแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนคนนะครับ ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คน แล้วก็ยังมีอีกถึง สาม สามหมื่นสี่พัน กว่าคนนะครับ ที่ยังไม่ได้ไปแจ้งในระบบ ยังไม่ได้ไปแจ้งในระบบนะ เพราะฉะนั้นท่านที่ได้สิทธิ์แล้วก็รีบเข้าไปแจ้งนะครับ เนี่ยปุ่มสีเขียวตามภาพนะครับ เกษตรกรแจ้งช่องทางการรับเงินโอนนะครับ รีบเข้าไปแจ้งซะว่าท่านจะให้เขาโอนไปบัญชีไหน ส่วนใครที่มีบัญชีธนาคารธกสอยู่แล้ว อันนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ใช้บัญชีของท่านครับธกสเหมือนเดิมได้ ส่วนสำหรับใครที่อยากจะตรวจสอบสถานะ การโอนเงินนะครับ ว่าผลการโอนเงินเนี่ยเราอยู่ใน หนึ่ง ล้านคนของแต่ละวันหรือเปล่านะครับ ก็ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เช่นกันนะครับ แต่ว่าให้คลิกที่ปุ่มสีเหลืองนะครับ ตามภาพปุ่มสีเหลืองด้านล่างนะ ตรวจสอบผลการโอนเงินนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ตรวจสอบแล้ว ถ้าหากว่าเราเป็นผู้ได้รับการโอนเงินเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ ใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของธนาคารธกสนะครับ ไปกดได้ทุกตู้ ของทุกธนาคารนะครับ ภายในจังหวัดเดียวกันเนี่ยสามารถกดฟรีค่าธรรมเนียมได้ถึง สาม ครั้งนะครับ นี่คือคำแนะนำของผู้จัดการธนาคารธกสนะครับ นายอภิรมย์สุขประเสริฐ เพราะฉะนั้น สำหรับท่านใดที่มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปที่ธนาคารธกสนะครับ เพราะว่า จะได้หลีกเลี่ยงเรื่องการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิดด้วย นะครับ แล้วก็สำหรับการโอนเงินนี้นะครับ ทางธกสยังได้แจ้งด้วยว่าจะมีการประสานงานกับผู้นำชุมชนนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านในการที่จะประกาศเสียงตามสายในช่วงเช้าในช่วงเย็นนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ว่าได้มีการโอนเงินแล้วนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเกษตรกรเนี่ยไปเช็ค นะครับของตัวเอง อ่ะเอาสองรอบแรกก่อนนะครับ ในสัปดาห์นี้ ก็คือคืนนี้นะครับ คืนวันที่ สิบสี่ เข้าเช้าวันที่ สิบห้า ก็จะมีการโอน หนึ่ง ล้านคน แล้วก็ไปคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เข้าเช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด นะครับ ก็อีก หนึ่ง ล้านคน ก็ลองเข้าไปตรวจสอบได้ส่วนอีก สามจุดสี่ สามหมื่นสี่พัน คนโดยประมาณนะครับ ยังไม่ได้ไปแจ้ง ช่องทางบัญชีการรับเงินของท่านนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีบัญชีเกษตร เอ่อ ไม่มีบัญชีธนาคารธกสนะครับ ก็ให้รีบไปดำเนินการเดี๋ยวพอถึงรอบการโอนของท่านแล้วบัญชีท่านไม่ได้แจ้งเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาติดขัดอีก นะครับ ส่วนท่านใดที่โดนตัดสิทธิ์เกษตรกรนะครับ อยากจะถามว่ามีเรื่องอุทธรณ์ร้องทุกข์ได้ที่ไหน นะครับ เบื้องต้นตอนนี้ทางด้านของรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้แจ้งว่าท่านสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ แล้วก็ไปที่โหมดอุทธรณ์ นะครับ ไปที่โหมดยื่นอุทธรณ์นะครับ จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ยื่นอุทธรณ์ได้นะครับ เข้าไปที่เท่าใดเข้าไปที่ปุ่มนั้น นะครับ ส่วนทางด้านของ เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เนี่ยท่านก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้สองอย่างนะครับตรวจสอบได้สองอย่างคือหนึ่งผลการโอนเงินแล้วก็ไปแจ้งช่องทางการรับเงินโอนนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีบัญชีธนาคารธกสนะ อ่ะในส่วนของ ข่าวเพิ่มเติมนะครับที่ได้มีการแชร์ในโลกออนไลน์แบบโอ้โหกระหน่ำ ทั้งด่าทั้งสงสัยนั่นแหละนะครับก็คือในกลุ่มที่บอกว่าคนที่เป็นข้าราชการทำไมไปลงชื่อขอรับเงินเยียวยาเกษตรกรด้วย อันนี้ทั้งรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับแล้วก็ผู้จัดการธนาคารธกสเนี่ยได้ชี้แจงเอาไว้ว่า ข้าราชการบางคนนะครับเขามี ที่ เขามีที่ไร่มีที่นามีที่สวนแล้วก็มีการขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรมีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเป็นประจำทุกปีเป็นระยะเวลา สิบถึงยี่สิบ ปีมาแล้วเพราะฉะนั้นชื่อเขาก็มีอยู่ในฐานด้วยแต่ว่ากลุ่มข้าราชการนะครับกลุ่มข้าราชการหรือว่าข้าราชการบำนาญเนี่ย จะถูกทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยคัดแยกไว้อีกโถหนึ่งนะครับคัดแยกไว้อีกโถหนึ่งยังไม่มีการจ่ายเงินแม้ว่าจะมีชื่อเป็นเกษตรกรก็ตามนะครับคัดแยกไว้อีกโถหนึ่งเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อรอให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเสนอเพื่อขออนุมัติมติจากคณะรัฐมนตรีก่อนถ้าผ่านร่างครม.นะครับ คณะรัฐมนตรีหรือครม.เนี่ยอนุมัติแล้วเนี่ย โถของข้าราชการเนี่ยถึงจะถูกนำมา พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยไม่ต้องไปตื่นตระหนกนะครับไม่ต้องไป ด่าทอหรือว่าไม่ต้องอะไรเพราะว่าข้าราชการบางคนก็ก็พูดกันตามตรงว่าอาจจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสด้วยนะครับสำหรับคนที่มี ที่สวนไร่นาอะไรไปแล้วก็ยังมีหลายคนที่ ยังมีหลายคน ที่เป็นข้าราชการแล้วก็มีที่ไร่ที่นาที่สวนนะครับ ไปแจ้งสละสิทธิ์ว่าไม่รับสิทธิ์ในมาตรการนี้ก็มีนะครับส่วนหนึ่งก็มีส่วนหลายๆท่านก็อาจจะได้รับผลกระทบจริงๆอันนั้นก็เป็นดุลพินิจของหน่วยงานที่รับผิดชอบไปอ่ะ นี่ก็เป็นข่าวสารที่ทางด้าน Anews Time นะครับนำมาฝากเกี่ยวกับกลุ่มเกษตรกรนะครับทั้งสามกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปลูกพืชกลุ่มปศุสัตว์กลุ่มประมง สงสัยอะไรยังไงให้ติดต่อไปที่สำนักงานของแต่ละอำเภอโดยด่วนนะครับมีเวลาถึงวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันสิบห้าพฤษภาคมนะครับกลุ่มปลูกพืชก็ไปติดต่อที่เกษตรอำเภอกลุ่มปศุสัตว์ก็ไปติดต่อที่ปศุสัตว์อำเภอกลุ่มประมงก็ไปติดต่อที่ประมงอำเภอนะครับเพื่อความชัดเจนใน รายละเอียด เพราะว่าเกษตรกรบางคนเนี่ยคือบางอย่างเข้าเกณฑ์บางอย่างไม่เข้าเกณฑ์ นะครับ ทางผมก็นำได้นำเสนอได้แต่เพียงข่าวสารจากข้อมูลภาครัฐเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะชี้นำอะไรได้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามข่าวสารจาก Anews Time นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามเป็นสมาชิกของทางช่อง พบกันใหม่กับการรายงานข่าวครั้งหน้า สวัสดีครับ